ครับก็สวัสดี FC เสี่ยแม็กหนังสติ๊กยิงปลานะครับวันนี้ก็มากับรอกสไนเปอร์นะครับ แล้วก็ง่ามอัคคีนะครับ มาสายแล้วครับติดธุระนะครับดูเขาพวก ใช้แหกันใช้ตะข่ายกันนะครับ ปลามีแต่ตัวเล็กๆนะครับ ลงกันหมดแล้วครับนี่ก็10 โมงกว่าแล้ว เดี๋ยวไปดูกันครับ โอ้โหมหาศาล <coughs> โอ้โหครับมหาศาลครับ ของเก็บไว้ก่อน ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเมื่อกี้ผมไลน์ผม message หาอยู่
อ๋อขอบคุณครับผมเดี๋ยวดูตัวนี้ก่อน
ไม่ได้อ่านเหรอ
โอ้โหลงไปแล้ว
ไม่ได้อ่านเหรอ
ผมเพิ่งพาน้องไปเนี่ยครับตัวใหญ่ พาน้องไปธุระมา
ทีแรกมันไม่ขึ้น ผมมาตอนผมยิงอยู่อ่ะผมยิง message หาอยู่ผมยังไม่ขึ้นเลย
อ๋อ ครับ
ระวังกุญแจรถด้วยนะ
โดนครับ
เก็บยัง
เก็บแล้วครับล็อกดิสด้วยข้าจอยอยู่นู่น
ว่าจะไปหานี่ หน้ามันพังว่าจะไปหาไม่ได้ไปเลย
อ๋อเดี๋ยวว่างๆค่อยเข้าไปครับเดี๋ยวผมพันให้ฟรี อ่านทางนี้ดิ เนี่ย ครับ ได้แล้วตัวแล้วครับ ได้มาตัวแล้วครับนี่ ครับ ก็นานาท่านใดก็ ติดตามเพจก็มา คัดไซส์เอานะครับนี่ ต้องนะ นี่ครับ น้านี่ก็โทรบอกนะครับได้หนังสติ๊กนี่
ครับ
<laughs> งามอาคีนะครับ
ไลน์หา message หาตั้งแต่เช้าแล้ว
นี่ครับเมื่อเช้าไปธุระนะครับเพิ่งมา ปลาลอยเต็มเลย
ว่าเสี่ยแม็กหายไปไหน มาหาโอเคครับโอเค
<laughs> ตามหาเสี่ยแม็กกันตั้งแต่เช้าแล้วครับ <laughs> นี่พาน้องมาแล้วครับนี่
ว่าจะโทรหาน้าแม็กแล้วท่านว่าตัวเล็กเกินเดือดน้าแม็กดาว
เขา <laughs>
บอกว่าร้อยมันคืออะไรวันนี้มันไป
ส่ง message ไปจะไปเยี่ยมเลยไหมเนี่ย ขอบัตร
นี่ก็ยืนมองเฉยๆครับนี่ครับฝีมือก็ต้อง ฝีมือต้องใช้ไซส์นี้ครับ <laughs> อ้าวหลุด อันนี้ยิงง่าย โอ้นะครับ นี่ อัน <laughs> ไป โอ้ยตา โอ้โหถือตัวหน่อยเว้ยถือตัวหน่อยก่อน <laughs> เอา
ตัวใหญ่ปล่อยไม่หมด
หายเลยเราเปาะทีเดียวหายเลยเหรอ โอ้
เขาเรียกว่าทดลองฝีมือ
<laughs> นี่ครับเรียกว่าแม่นจริงครับ <laughs>
ไกลขนาดไหนยังแม่นเนี่ย
โอ้เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยเลย
จุบจุบทำไมอ่ะเพี้ยเพี้ยเพี้ย
<laughs> นี่ครับตัวประมาณนี้ครับ เอาแบบนั้นเลยอ่ะเหลือแต่ลูกครับ ดูครับ เนี่ยครับหวานไปนู่น เรียบร้อยดี สละลูกเลย ตัวไม่ใหญ่ครับ ใครยังไม่ใหญ่ยังพอได้ทอดอยู่ โอ้โหนี่ครับ พอได้ทอดอยู่ครับ <laughs> ยิงไม่โดน ครับ พอได้ตัวครับ โดนนะครับ นี่ นี่ครับ พอได้ตัวครับ นี่มานี่โดนแล้วครับ นี่ครับ ไปแล้วครับ สวย โดนหัว นี่ครับตัวสวยๆพอได้อยู่ งามบักคีล็อกสไนเปอร์เหมือนเดิมครับเด็ด